อยากให้เห็นว่าออปชั่นอ่ะคันนี้มันเป็นยังไงด้วยนะคุณปิ๊ก
เพราะออปชันอย่างเดียวเนี่ยก็มีเกือบ20 ล้านแล้วครับรอบคันล้อฟอสชิ้นนี้เนี่ยอยู่ที่ 700,000 กว่าบาท
นี่ก็ฟอร์ดแล้วตัวนี้
ชิ้นนี้อยู่ที่ 968,000 บาท
906
ครับ
คันนี้
สีอยู่ที่2.7 ล้าน
2.7 ล้าน
ครับ
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับคุณปิ๊กนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาชม
สวัสดีครับ ครับผม
SF90 Spider นะครับ
คันแรกในเมืองไทย
คันแรกในเมืองไทยเลยนะคุณปิ๊กอยากให้เห็นว่าออปชั่นอ่ะคันนี้มันเป็นยังไงด้วยนะคุณปิ๊ก
ใช่ครับ ครับผม
คันนี้มันแบบพิเศษมาก
ใช่ครับ เพราะออปชันอย่างเดียวเนี่ยก็มีเกือบ20 ล้านแล้วครับรอบคัน
เดี๋ยวให้คุณปิ๊กนะครับช่วยแนะนำหน่อยว่าแต่ละตัวเนี่ยออปชั่นมันเป็นยังไงบ้าง
ยินดีครับพี่ต้นครับ เบื้องต้น
ไล่มาเลย
อันแรกเลยนะครับ อย่าง front spoiler เนี่ย
ครับครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาทละ
ไอ้แค่สปอยเลอร์ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ถึงข้างในด้วย
เป็นออปชั่นนะครับ
ครับเป็นออปชันนะครับ เป็นออปชันที่ลูกค้าต้องมีค่าใช้จ่าย
ถ้าหลักๆเลยสีคันนี้
สีอยู่ที่2.7 ล้าน
2.7 ล้าน
ครับ
นะครับมันจะออกเหลืองๆทองๆสวยมากนะผมเห็นครั้งแรกเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วย
เป็น ใช่เหลืองทองครับ นะ ก็ไล่มาล้อฟอส
ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอน
มาด้วยกันครับใช่ครับล้อฟอสชิ้นนี้เนี่ยอยู่ที่
นะครับ
700,000 กว่าบาท
นี่ก็ฟอร์ดแล้ว
ใช่ครับล้อฟอส
ครับผม
700,000เนี่ยพี่ต้นยังไม่ได้รวมไอ้นี่นะครับน็อตไทเทเนียม
อะไรบ้างครับ อ๋อนี่คือน็อตไทเทเนียมน้ำหนักเบา
ฮะ น็อตไทเทเนียมเนี่ยอยู่ที่ 138,000 บาท
โอ้โห แล้วก็จะมี
ฮะตัวคาลิเปอร์เบรกสีดำอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 120,000ไล่มาเรื่อยๆก็ถึงโลโก้
อันนี้ต่อมา 2
shield ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคันต้องมีก็อยู่
ครับ
152,000 บาทนะครับรวมถึงคันนี้ก็จะมี Underdoor Carbon Fiber
ตรงนี้นะครับเวลาเราดูเราจะเลือกได้เป็นดำธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่อันนี้เป็นคาร์บอนนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ คาร์บอนก็อยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาท
700,000 กว่าบาท
นะครับนะฮะ
ตรงนี้
แล้วก็มีชิ้นนี้อยู่ที่
ครับ
300,000
ตรงนี้นะครับ
นะครับ
อีก 300,000 โอ้โหตัวเป็น Air Intake ด้านหลังเป็นดัก
ครับผม ใช่ครับนะ
นะฮะ
รวมมาถึงก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยก็มี rear diffuser
เดเซอร์หลังด้านนี้
ฮะด้านหลังอันเนี้ยเป็นไฮไลท์ที่บอกว่า
ตัวนี้เนี่ยคือแบบใหญ่ทั้งชิ้นเป็นคาร์บอน
ใช่ครับ
แล้วมี detail ดูนะตรงนี้เห็นไหมเป็นมือเข้าไปได้
ฮะ ครับ
มันก็จะมี detail เข้ามาตัวนี้
ชิ้นนี้อยู่ที่ 968,000 บาท
906,000
ครับ นะฮะแล้วก็รวมถึงปลายท่อไทเทเนียมอยู่ที่ 200,000 นะครับ
ปลายท่อตรงนี้เป็นไทเทเนียม 200,000
ครับผมใช่
นะครับ
แล้วก็คันนี้ก็จะมีความเป็นพิเศษในเรื่องของตรงนี้ครับเป็น carbon engine manifold
อ๋อ ถ้ามาดูตรงนี้เป็นคาร์บอน
นะครับ นะ คาร์บอนรวมถึงข้างในด้วยครับพี่ต้น ข้างในเนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนใช่ครับ
ครอบใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดขอเปิดนิดหนึ่ง
นี่ครับ
โอเค
นะฮะ
ตรงนี้นะครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็รวมถึงตัว engine ด้านในถ้าเป็น
ไม่เป็นไรเปิด ตรงนี้
standard เนี่ยจะเป็นสีแดงตัวฝาเครื่องตรงข้างในนะครับอันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญผมดูออปชันแล้วคันนี้ท่อ ID อ่ะที่อยู่ข้างในลึกๆอ่ะ
ครับ
เป็นคาร์บอนด้วยนะคุณปิ๊ก
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ใช่ครับ
โหต้องบอกเลยว่าน้ำหนัก
ก็กึ่งกึ่ง lightweight ดีๆนะครับพี่ต้นฮะ
lightweight ไปเลยนะครับ ทีนี้มาไล่มาตรงนี้สองข้างนะครับมันก็จะเป็น
อันนี้เป็น charger
charger ใช่ไหมครับ
นะครับ
charger แล้วก็
ครับอีกทางนึงก็จะเป็น
อีกข้างนึงก็เป็นน้ำมัน
น้ำมัน
มาละโอเค ก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จ
เป็น plug-in ใช่ครับ
เป็น plug-in นะครับ
ครับ
รถคันนี้ถ้าไม่ plug-in คือมันจะไม่ชาร์จเข้าใช่ไหมครับใช้น้ำมัน
ชาร์จเข้าด้วยถ้าวิ่งไป
อ๋อทีถ้าเราไม่มีโอกาสได้เสียบปลั๊กบ้านก็ยังชาร์จได้
ยังใช่ครับยังวิ่งได้ครับชาร์จได้ครับในตัวเป็นรถเหมือนรถพ่อบ้านใจกล้าครับพี่ต้นเวลาเราใช้
นะฮะ ครับผม
electric ออกตอนเช้าสตาร์ทเครื่องตอนเช้า
ครับ ครับ
ไม่อยากให้เพื่อนบ้านได้ยินเสียง
ก็สตาร์ทแบบไฟฟ้า
ไฟฟ้าแล้วก็ขับออกไปเงียบๆครับ
ออกไปเลย ทีนี้มาดูที่ตัวออปชันต่อไปอ่ะเดี๋ยวดูด้านนี้ดีกว่าคุณปิ๊กเชอร์
พี่ต้นลองเปิดไหมครับว่าเป็นรุ่นแรกที่เป็น
ได้ครับ อย่างนี้กด
keyless ต้องบอกว่ารุ่น
keyless
gen ที่2ก่อนหน้านี้เป็นของโรม่านะครับ
ครับ ใช่โรมาออกมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับโรม่าออกมาก่อนแล้วก็เป็นรุ่น SF90 นะครับ
คือสไตล์ของรถที่เป็นอย่างโรมาอย่าง SF90 เนี่ยคือเหมือนกันเลยนะจอ
เหมือนกัน จอใช่ครับ
ปุ่มกดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับปุ่มในการเปิดประตูเงี้ยเหมือนกันเลยนะครับใกล้เคียงเลยมาดูด้านในจะมีออปชันอะไรบ้างครับ
ใช่ครับใกล้เคียง ครับ ข้างในเนี่ย โหอยาก present มากๆนะครับข้างในเนี่ยเบาะอย่างเดียวคู่นี้
ครับ
อยู่ 820,000 กว่าบาทนะครับ
แต่เป็นเบาะที่สวยมากเลย
เป็นใช่ครับเป็นเบาะคาร์บอน racing seat
ถ้าถามว่าราคาเบาะ Racing Seat 800,000 ก็ถือว่าไม่ได้สูงกว่าเจ้าอื่นนะ
ครับแต่คันนี้ไม่ได้ใส่ตัว
อยู่
lifting ตัวยกปรับสูง
ยกปรับสูง
ถ้าพี่ต้นอยากให้ปรับสูงเพิ่มอีก 200,000 กว่าบาทก็คู่นี้ก็ประมาณล้านหนึ่ง
ครับ ล้านหนึ่ง
ครับ
ไม่น่าราคาก็จะต้องบวกไปนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีคาร์บอนโหคันนี้คือต้องบอกเลยว่า
เชิญนั่งเลยครับพี่ต้นครับ
คาร์บอนนี่เต็มลำอ่ะ
คันนี้คาร์บอนเยอะมากเยอะที่สุดแล้วครับ
นะฮะ
ก็เกือบทุกจุดต้องเรียนอย่างนี้เลยรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยคาร์บอนไฟเบอร์ steering wheel เนี่ย
ครับ
อยู่ที่ 600,000 กว่า
อ๋อนี่คาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย
ใช่ครับและรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยเป็น touch screen
touch screen
นะครับ
นะครับกด touch screen ได้
กดได้เลยครับ
อะไรเงี้ยกดสตาร์ทเครื่องนะฮะกด โอ้มาเลย
ใช่ครับ
ถ้าจะเป็นไฟฟ้าก็ กดอย่างนี้หรือเปล่าครับ Hybrid
ต้องเป็น e-drive
E Drive
ฮะ
E Drive แต่น่าจะเหมือนกับ แบตอาจจะยังไม่เยอะพออะไรเงี้ยเขาก็จะยังไม่เปลี่ยนให้นะครับ
ใช่ครับ ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน
ใช่และ รวมถึงคันนี้เครื่องเสียงครับพี่ต้น
ครับ
รถแพงแล้วเขาเลยใส่เครื่องเสียง
JBL
อยู่ที่ 500,000 กว่าบาทครับเครื่องเสียงรถคันนี้รวมถึงออปชันอีกอย่างหนึ่งที่พรมที่พี่ต้นได้เหยียบอยู่เนี่ยครับ
โอ้
เป็น two-tone เป็น 2 ชิ้นก็คือ Alcantara กับหนัง
ครับผม
อันนี้อยู่ที่ประมาณ 509,000
ครับโอ้โห 500,000 กว่าบาท
ครับ ใช่ครับผมที่พี่ต้นเหยียบอยู่นะครับ
Alcantara กับหนัง
รวมถึง center bridge ตรงกลางเนี่ย
ครับผม
ชิ้นนี้ตรงเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ใหม่ อันนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ300,000 บาท
300,000 บาท ออปชั่นคันนี้ก็อยู่ประมาณที่
9 ล้านกลางๆครับ
19 ล้าน 19 ล้านกลางๆ
ใช่ครับ
รวมรถอีก 44.9
44.9
ก็ประมาณ
ขาดอีกไม่เยอะมากก็ 60 ล้าน
60 ล้านด้านหน้า
ด้านหน้านะครับ
ลืมเปิดด้านหน้า มาดูด้านหน้ากันนะฮะโอ้โหนี่คือ
ครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชุด
นี่ดูนี้
ฮะ
คาร์บอนไฟเบอร์หมดเลย
แล้วก็อันนี้ก็ฝาโปร่งเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็น
ฝาโปร่ง
standard จากโรงงานให้นะครับ
ก็คือ ให้มาละเป็นคาร์บอน
ให้มาเลยชิ้นนี้
สวยมากชิ้นนี้นะครับ
ครับ แล้วก็อันนี้เป็น option plate ก็เป็น option list ที่รถคันนี้ใส่อะไรไปบ้างนะครับ
คันนี้ 2หน้ากระดาษสองแถวนะฮะ
ครับ
โอ้อย่างนี้ต้องบอกก่อนเลยนะดูตรงนี้ ต้องไปแบบ2 วันวันเดียวอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่ากระเป๋าน่าจะได้ใบแบบ
ใช่ครับ อาจจะต้องมีรถตู้ตามไปครับพี่ต้น
เล็กหน่อยเล็กหน่อย ต้องมีรถตู้ตามนะอย่างนี้ อะ ไปซื้อข้างหน้าโอ้โหแม่ออยเดี๋ยวให้แม่ออยลองเปิดปิดหลังคาให้ดูดีกว่าคันนี้นะครับ
ครับ ได้เลยครับ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างโอ้ยเหมาะกับอากาศเมืองไทย
บอกแล้วกันเมืองไทย เดี๋ยวให้แม่ออยสาธิตการปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งนะ เฮ้ย
เฮ้ยบ้าบอ
ไม่ต้อง action เยอะไม่ต้อง action เยอะ เฮ้ย เหมาะไหมเหมาะไหมกับแม่ออย
ฮะ
เหมาะไหมเนี่ย
เหมาะ
เหมาะต้องเปิดดีกว่า
เอาเปิด
เอาเปิดเลยดีกว่าเอาเปิดโชว์อีกครั้งหนึ่ง
รับประกันมอเตอร์ไหม
เปิดปิดปล่อยงง มาแล้วครับปึ๊บ
รถคงคิดในใจอ่ะว่าจะเอาไงกันแน่
เอาไงแน่วะเปิดหรือปิด
พอยัง
ใช้ได้โอ้โห
เปิดหมดยัง
เรียบร้อยครับเอากระจกนี้ลงหน่อย
โอเคค่ะ
เป็นยังไงบ้าง เข้าไหม มันได้ไหมสไตล์แบบเปิดประทุนขับ
ก็ดีนะเหมาะกับแบบว่าไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอากาศเย็นๆชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบรถบางทีก็
บนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ผ้าสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ผ้าทั้งใบหนึ่งก็สามารถวิ่งไฟฟ้าได้ด้วยนะ
อ่าใช่ ระหว่างขับนี่ออยเปิดได้ไหม สมมติว่าแบบขับไปแล้วอยากแบบเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ก็ขับแบบช้าๆไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จะวิ่งเปิดไปเปิดได้
30 40อะไรอย่างงี้ก็เปิด
คือเราไม่จำเป็นต้องหยุดรถ
อ๋อโอเค
100% นะครับ
แบบเขาขับไปกำลังแบบเปิดประทุนเอ้าอุ๊ยข้างหน้าแบบ
นะก็
ต้องรีบปิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นเมียจับได้อะไรเงี้ยเอาปิดอะไรอย่างเงี้ย
เอา อีกแล้ว นี่เดี๋ยวเรามีแผนว่าจะจองคันนี้หรือเปล่า
อ่ะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณ Cavallino นะฮะที่ให้โอกาสมานะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆ
ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ทางช่อง YouTube ของ CavallinoMotors นะครับไปดูคลิปของ Ferrari ได้นะครับวันนี้ก็ผมกับแม่ออยนะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ